สวัสดีค่ะ วันนี้อยากจะชวนคุณมานั่งพักใจด้วยกัน เพราะบางครั้งในเส้นทางของชีวิต เราต่างก็มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันเสมอ นั่นก็คือ น้ำตา หลายคนอาจมองว่า น้ำตาคือสัญลักษณ์ของความพ่ายแพ้ หรือความอ่อนแอที่เราไม่อยากให้ใครเห็น แต่แท้จริงแล้ว น้ำตาไม่ได้บอกว่าเราหมดพลัง มันกำลังบอกว่า หัวใจของเรายังรู้สึก และยังมีชีวิตอยู่ น้ำตาคือภาษาหนึ่งของหัวใจ ที่ไม่ต้องใช้คำพูดใดๆ แต่กลับส่งเสียงดังที่สุด เพราะเบื้องหลังของน้ำตาแต่ละหยด มักเต็มไปด้วยเรื่องราว ความทรงจำ และบทเรียนที่ชีวิตได้มอบให้เรา เคยไหมครับ ที่คุณร้องไห้ออกมาแล้วรู้สึกเบาสบายขึ้น นั่นเพราะน้ำตากำลังชะล้างความเจ็บปวดที่กดทับอยู่ข้างใน เปรียบเสมือนฝนที่โปรยลงมา แม้จะชุ่มฉ่ำเพียงชั่วคราว แต่ก็ทำให้ผืนดินมีพลังจะผลิตดอกงดงามอีกครั้ง น้ำตาจึงไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ ทุกครั้งที่เราปล่อยให้น้ำตาไหล เรากำลังอนุญาตให้หัวใจได้พัก เพื่อที่จะเข้มแข็งพอสำหรับก้าวต่อไป บางคนอาจพยายามกลั้นน้ำตาไว้ เพราะกลัวจะถูกมองว่าอ่อนแอ แต่ในความจริงแล้ว การร้องไห้ต่างหากคือการยอมรับอย่างกล้าหาญว่า ฉันเจ็บ และนั่นคือก้าวแรกของการเยียวยาตัวเอง แผลที่เรามองไม่เห็น มักเป็นแผลที่ลึกที่สุด และสิ่งเดียวที่ช่วยรักษามัน อาจไม่ใช่คำปลอบใจใดๆ แต่คือน้ำตาที่หลั่งออกมา มันเหมือนการปลดปล่อยตัวเองจากภาระหนักอึ่นที่เราถือไว้มานาน อย่าลืมนะคะ หัวใจที่เคยร้องไห้ คือหัวใจที่เคยรัก เคยสูญเสีย เคยล้มเหลว แต่ก็ยังลุกขึ้นมาได้ทุกครั้ง และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เรากลายเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์มากขึ้น น้ำตาไม่เคยลดคุณค่าของเรา ตรงกันข้าม มันกลับเพิ่มมิติ และความลึกซึ้งแก่ชีวิต มันคือหลักฐานว่าเราได้ใช้ชีวิตอย่างแท้จริง ไม่ได้เพียงแค่ดำรงอยู่ แต่เรารู้สึกกับมัน และเมื่อถึงวันหนึ่ง คุณจะมองย้อนกลับไป แล้วเข้าใจว่า น้ำตาที่เคยหลั่งออกมา ไม่ได้ทำให้คุณอ่อนแอเลย แต่ทำให้คุณเติบโตขึ้นอย่างสง่างาม เพราะฉะนั้น ถ้าวันนี้คุณกำลังร้องไห้อยู่ ก็ขอให้คุณบอกกับตัวเองอย่างอ่อนโยนว่า ไม่เป็นไรเลยที่จะร้องไห้ น้ำตาในวันนี้จะเป็นพลังให้หัวใจคุณเข้มแข็งกว่าเดิมในวันพรุ่งนี้ แล้วอย่าลืมนะคะ คุณไม่ได้เดินอยู่บนเส้นทางนี้เพียงลำพัง เราทุกคนล้วนเคยผ่านความเจ็บปวดและน้ำตามาแล้วทั้งนั้น แต่เราก็ยังคงยืนอยู่ตรงนี้ได้ สุดท้ายนี้ อยากฝากคำหนึ่งไว้ในใจคุณ น้ำตาไม่ใช่สัญลักษณ์ของความอ่อนแอ แต่มันคือบทพิสูจน์ว่าคุณยังมีพลังที่จะรักและมีชีวิตต่อไป ถ้าคุณได้รับกำลังใจจากบทความนี้ อย่าลืมกดถูกใจ และกดติดตามช่องคำคมจากใจฉันทุกวัน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกช่วงเวลาของการเติมพลังใจ แล้วเราจะเดินเคียงข้างกันไปตลอดเส้นทางค่ะ